สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับกิจกรรมที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ค่ะ มีความเข้าใจว่าเด็กๆที่ต้องอยู่บ้านในช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ต้องออกไปทำงาน แล้วก็มีภาวะของโควิด -19 เข้ามาผสมด้วยเนี่ยนะคะทำให้หลายๆคนนะคะรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะต้องรับมือหาแนวทางนะคะมีการจัดกิจกรรมหรือว่ามีการออกแบบฝึกหัดค่ะที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ลองหากิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยเด็ก และต้องอยู่บ้านในช่วงโควิด -19 นี้ออกมาค่ะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ เล่นสนุกเล่นเสริมทักษะตามวัยเล่นสร้างความแข็งแรงกิจกรรมที่สามารถออกแบบและประยุกต์ให้สมวัยกับเด็กในช่วงอยู่บ้านต้านโควิด -19 สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กระทรวงศึกษาธิการและเครือข่ายจึงร่วมเปิดมุมมองชีวิตวิถีใหม่ของเด็กไทยภายใต้โครงการกิจกรรมส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายกลุ่มวัยเด็กในสถานศึกษา ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.บอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อทั้งการดำรงชีวิตและสุขภาพที่แตกต่างไปจากเดิมโดยเฉพาะเด็กๆ
วันนี้เองเราก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องชีวิตวิถีใหม่ของเด็กเยาวชนไทยนะครับ New Normal for Thai Children ซึ่งอย่างที่เรา ชัดเจนกันว่าทุกกลุ่มอายุของเมืองไทย ถูกได้รับผลกระทบของมหาวิกฤตโควิด -19 แน่นอนนะครับ งาน survey เราก็ชี้ว่าเด็กได้รับผลกระทบไม่แพ้กลุ่มอื่นนะครับ เด็ก 85% จากการ survey เด็ก 7,000 กว่าคนเนี่ยก็บอกว่า เขาเห็นผลกระทบทางเศรษฐกิจจากงานการของพ่อแม่อย่างชัดเจนนะครับ 75% มีความเครียด แล้วก็เวลาที่เด็กเพิ่มขึ้น 5 ชั่วโมงต่อวันก่อนที่เราจะเปิดเรียนกันเนี่ยนะครับก็เป็นเวลาที่เด็กใช้ไปกับเรื่องของหน้าจอเป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะการดูหนังฟังเพลงเล่นเกม นอกจากการจัดการโรงเรียนให้รองรับการแพร่ระบาดซึ่งทุกคนห่วงกันเนี่ยนะครับก็การจัดสถานที่ให้แต่ละโรงเรียน เอาหลักการไปประยุกต์ใช้ <coughs> ในแต่ละโรงที่แตกต่างกันไปนะครับ
การเรียนรู้สำหรับเด็กต้องควบคู่ไปกับความสุขและสนุกสนานที่อยู่บนชีวิตวิถีใหม่ สสส.และเครือข่ายจึงพัฒนาคู่มือการเรียนรู้ 3 มิติ เล่น เรียน รู้ ที่จะช่วยให้ผู้ปกครองได้มีกิจกรรมให้เด็กช่วงอยู่บ้าน โดยมีตารางการเรียนรู้ 3 มิติ เป็นเครื่องมือเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้ในแต่ละวัน
ทางวิชาการของสสเองนะครับทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้ศึกษาแล้วก็ลองออกแบบนะครับจาก ปัจจัยทางชีวภาพก็ดีทางพฤติกรรมก็ดีนะครับ แล้วก็ทดลองอยู่เนี่ยในการที่สมมุติว่าจันทร์ถึงอาทิตย์เราจะมีการจัด การเรียนการเล่นยังไงนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับบ้าน ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีใหม่อันหนึ่งนะครับที่ถ้าต่อไปเนี่ย การเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง แล้วก็ใช้การเรียนที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ห้องเรียนนะครับแต่ใช้นอกห้องใช้ความรู้ที่กว้างขวางออนไลน์เนี่ยมาประกอบกันได้อย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นวิถีใหม่อันหนึ่งครับที่เราหวังว่าจะเกิดขึ้นกับระบบการศึกษาและก็การเรียนรู้ของเด็กไทยต่อไป
นอกจากนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการยังบอกด้วยว่า กระทรวงศึกษาธิการเตรียมมาตรการรองรับ สร้างความอุ่นใจให้กับผู้ปกครอง คือให้แต่ละโรงเรียนนำมาตรการไปใช้ปฏิบัติ เพื่อลดความเสี่ยงเพิ่มปัจจัยเสริม ให้เด็กมีสุขภาวะที่ดี รองรับการปรับตัวของเด็กๆในการเปิดภาคเรียน ที่สอดรับกับบทบาทของสสส.ในการกระตุ้นให้คนไทยปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดความเสี่ยงด้านสุขภาพในชีวิตวิถีใหม่
ศึกษาได้เน้นย้ำในเรื่องของ2เรื่องนะครับ จริงๆการศึกษาก็คือความปลอดภัย ทางสาธารณสุข แล้วก็คุณภาพของการศึกษา ต้องควบคู่กันไปนะครับ แต่เราเน้นความปลอดภัยก่อน ดังนั้นสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก กลับเรียนว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนโรงเรียนขนาดใหญ่ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องผลัดกันมาเรียนนะครับ ซึ่งณวันนี้ของกระทรวงศึกษาเราก็มีอยู่ 3-4 โมเดล ซึ่งให้โรงเรียนเนี่ย ไปพิจารณาตามความเหมาะสมของบริบทของโรงเรียนเอง สถานการณ์ทางการติดเชื้อ ปลอดภัยพอสมควรแล้ว ซึ่งผมคิดว่าพอสมควรเราอันดับ 2 ของโลกนะครับ อันดับ 1 ของเอเชีย โรงเรียนเตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเราอยากเปิดเราก็เปิด เราเตรียมตัว คุณครูทุกคน เราฝึกอบรมทั้งทางด้านสุขอนามัย แล้วก็ทางด้านการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าพร้อมไหม เรามั่นใจว่าพร้อม แต่อย่างไรก็ดีเพื่อความไม่ประมาท ครับ เราดูแต่ละโรงเรียนเลยครับ เพราะว่าอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไข แต่มั่นใจไหมมั่นใจ 100% ครับว่าเราน่าจะดูแลได้เรียบร้อยครับ
นอกจากนี้สสส.ยังส่งเสริมให้เด็กไทยรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์และเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตตามช่วงวัย และการส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพออย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน ผ่านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย 3 รูปแบบ คือการเล่นเพื่อความสนุกสนานและผ่อนคลาย การเล่นเพื่อเสริมสร้างทักษะต่างๆตามช่วงวัย และกิจกรรมทางกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ซึ่งจะทำให้เด็กๆมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อไวรัสโควิด -19 และโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สสส.จึงร่วมทำงานกับหลายหน่วยงานเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตวิถีใหม่ของเด็กและเยาวชนไทยมีสุขภาวะที่ดี การได้เล่นได้เรียนรู้มีกิจกรรมทางกายที่มากเพียงพอก็ทำให้เด็กๆได้สนุก แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ในช่วงที่ต้องอยู่บ้านนะคะกับวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ค่ะ นี่คือ Health Connect ในครั้งนี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะทาง Channel Health Connect อย่าลืมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ